โอเค วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมโปเกมอนเพลย์ ผมต้นกล้าเกมเมอร์TV ไม่ค่อยได้ทำคลิปมานานแล้วนะ ประมาณสัก2 เดือน2 เดือนมาแล้วมั้ง ตอนนี้ก็ได้เกมใหม่มาจะลองเล่นดูฮะ ผมก็ลืมอัดคลิปลง YouTube เลย เพราะเล่นเพลินมากเลยมา ก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ช้าจังเลย โอเคมาแล้ว ผมก็ ไม่ใช่ เออ ผ่านแล้ว ผ่านแล้วมั้ง โอ้ตัวเขาไม่ตายนะ ผมอยู่ไหนเนี่ย โอเค ได้รับรางวัลอะไรเอ่ย ไป เข้าไปดู โอเค รับไป5เพชร ตอนนี้ผมจนมากเลยตอนนี้ เอ้า ไอตัวนี้ขึ้นมาให้อัพก็อัพไป อัพไป 90ยัง ไม่ กระดิ่งเก็บไว้ก่อน ไป จะแหลกหน่อยนะฮะ เพราะว่า เน็ตไม่ โอเค อะไรนะ อ๋อ ค่าความไว้บ้าน ค่าความใกล้ชิด โอเค 13 เอาไปเรื่อยๆเลย ตอนนี้ โอเค มีค่าความใกล้ชิดอยู่ 14 แล้วก็ค่าพลังโจมตี โอ้ 13,253 ว้าว สุดยอดจริงๆตัวนี้ ไม่ ผมจะดูร่างที่3ของเขานะ เราไปดูร่างที่3ของเขากันเลย นี่คือ โอ้โห เท่ว่ะ เท่เว้ย แถม เฮ้ยยัง เหมือนยานอวกาศเลย อัพยังไงอะ ค่าหัวใจ โถ อีกหน่อยเดียวเอง โอเค งั้นเราจะไปสู้กับพวกโปเกมอนกันเลยนะฮะ มา ผมไม่กลัวหรอกโปเกมอนนะ มา ผมถึง นี่แล้ว ด่านนี้แล้ว ด่านที่10โอเค เข้าไปดูกัน นี่ล่ะ จงออกมาโปเกมอนทั้งสาม เอ้าใช้พิกาจูอยู่เหรอ ไม่นะไม่ไม่ แพ้แน่เลย นี่ไงโดเนียสกวนตายแน่ ไม่พิกาจูไม่มีค่าพลังขึ้นอ่ะ พิกาจูไม่มีพลังชีวิตขึ้นอ่ะ ทำไมไม่มีพลังชีวิตขึ้นอ่ะ แล้วพิกาจูก็ไม่ตายไง เฮ้ย อ้าวตายเฉยเลย เอา ขวิดไป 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 ตายซะ อย่า มาเหอะโจมตี กระทืบ อ้าวมุดดินไอ้
ปากมึงนั่นแหละ โทรหาบอกแล้วด่าอยู่นั่นแหละ
ไปใส่โล่
มาทำไม
มาโจมตีมาเลย เอ้ย ชี อ๋อโจมตีไปโอเค
เขาไม่ดังให้มันกินมันก็จบแล้ว
ไปมุดดินอีกรอบ โผล่ขึ้นไปนั่นแหละมา เอามีอีกเหรอ สวย
นี่กินก็กินใหม่
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไฟฟ้าทำอะไรเหล็กไม่ได้ดีนะลืมไป เสร็จแล้วเว้ย เลือดเกือบหมดครับพี่น้อง โจมตีไปเลย งั้นทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ไหว
ชัดมันเลยชัดมันเลยโลกฉันมันแข็งแรงพอตายซะปิกาจู ไอ้มง ชี อีกลูกเดียวถ้าเป็นตัวนี้ก็อาจชนะก็ได้ มุดดินโอ้บายโอเคเลือดเกือบหมดหลอด โจมตีมาเหอะท่าไหนก็ได้ขอให้เป็นไฟฟ้าพ่นมาไม่ตายง่ายหรอก แฮ่ๆควิดซะ ตัวนี้ก็เจอควิดซะ
ไปที่เดียวมึงด่าอย่างนั้น
ตาย ไปอันต่อไป ชีมีเนียสด้วยแพ้แน่ ตายเลย โธ่เอ้ย อะไรวะ ทำไมแพ้ง่ายจัง กลับไปบ้านไปอัพค่าพลังเพิ่มดีกว่าเรา โอเค เร็ว เร็วกว่านี้อีก นั่นแหละ ไปเร็วๆ เอ้า กดผิด โอเค นี่เลย 1 2 3 4 5 ด่านที่10ของ ไอ ภูเขาที่5โอเค นี่โปเกมอนทั้งหมด ขอดูหน่อยสิ เปิดไป นี่ ว้าว สุดยอด นี่ ตอนนี้ไม่ได้ลองค่าพลังเท่าไหร่เลย โอ้ ก็เปลี่ยนมานี่ แล้วก็เปลี่ยนมา โอเค โอเค ไป เราจะลองไป โอ้ นี่อะไรเนี่ย รับรางวัล ไม่ได้เหรอ อันอื่นอะ โอเค อุ๊ย ได้ของแรมาแล้ว อัพไป เฮ้ย ได้อะไร หินสายฟ้า อันต่อไป กดไป ได้อะไร โถ สามแฉก ไป โอ้ เพื่อนไม่เอา กดไป เฟิร์สเราจะไปดูโปเกมอนกันว่าเราจะได้จับหรือยัง อันนะฮะ นี่ไงโปเกมอนที่ต้องจับ ไป ไป เข้าไปจับข้างในนี้ โอเค กดดูซิ โอ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มีตัวอะไรน่าจับบ้าง ออกมาให้ดูหน่อย ไม่ ไม่ อุ๊ย อย่าเดินมาทางนี้นะ มีตัวอะไรน่าจับบ้างวะ ชี มีตัวอะไรน่าจับบ้างเนี่ย เฮ้ย นั่นมัน โอ้ย มีแล้วไม่เอาหรอก โอ้ย มันมีตัว โอ้ย เซนิกามิ ไม่เอา แล้วก็มีอยู่แล้ว เป็นลิซาโดะแล้วด้วย ลงไปข้างล่าง ข้างบนไม่มีอะไรก็ลงไปข้างล่าง ไป มีตัวอะไรบ้างแถวนี้ แถวนี้ก็ไม่มีตัวอะไรเหมือนกัน โอ้ โธ่
เรียกมึง
งั้นก็ขอลาเพียงเท่านี้ ไปละ เกมเอ๋ย
มาแล้วกูไม่เคยดูเลย